เธอจำได้ไหมวันนีอะไรที่เราคุ้เคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรมาดาที่เพลินนกว่าไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยิ้นนมได้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุกทุกวันยังจำได้ไหมเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจ อบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันแลกกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีในทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ไหมที่ย้ม นี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปลา่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม